สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงความรักนะคะ ของชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อ่า เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่ง อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงกับทุกคน ขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า ดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ ในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ แปดถ้วย ฮาโลแฟนต์ เดวิลนะคะ ห้าเหรียญ แปดดาบ สิบดาบ เจ็ดถ้วย หนึ่งถ้วย The World ไปสรุปกันนะคะ แปดเหรียญพวกคุณยังได้ไปต่อนะคะ แต่ว่าเหมือนจะมีปัญหาช่วงแรกๆนะคะ ให้ตัวตนของคุณนะคะ แปดถ้วย คุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ใครนะคะก็อยากที่จะเข้าหาคุณนะคะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะ ขอให้เลือกให้ดีนะคะ เพราะว่า ในเดือนนี้นะคะ จะมีคนเข้าหาคุณเยอะนะคะ เข้ามาจีบเข้ามาตามคุณเยอะนะคะ แล้วก็ถ้าคุณเป็น คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ มีแฟนมีสามีภรรยาอยู่แล้วนะคะ ขอให้หนักแน่นนะคะ ซื่อสัตย์กับคนของตัวเองนะคะ เพราะว่าจะมีสิ่งยั่วยุเข้ามานะคะ ในเดือนนี้นะคะ ขอให้หนักแน่นเข้าไว้นะคะ สถานการณ์ในช่วงนี้ The Hierophant เป็นไพ่ของ การให้อภัย เป็นไพ่ของ เอ่อ การที่ เหมือนหันหน้าเข้าหาธรรมะมากยิ่งขึ้นนะคะ ราชาเหรียญ คุณคิดถึงใครบางคนอยู่ในใจ นะคะ เหมือนคุณคิดถึงใครบางคนอยู่แล้วอยากที่จะ อยากกลับมา คุยกันคืนดีกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าคุณคิดว่าคุณจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ จะไม่ทำเหมือนในอดีตนะคะ ฉะนั้นคุณต้องการการให้อภัยนะคะ หรือไม่ก็อาจจะสลับฝั่งกันได้นะคะ อาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวัง The Devil The Devil ขึ้นมาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าใครที่มีปัญหากันนะคะ ถ้าคู่ไหนนะคะที่มีปัญหากัน อาจจะทะเลาะมีปากเสียง หรือไม่ก็อาจจะ มีปัญหากันบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่นะคะ The Devil ก็คือความ ผูกพัน ความเป็นคู่ คู่แบบ ที่ตัดกันไม่ขาด อ่า นึก นึกคำไม่ออกนะคะ แต่ว่า เป็น เป็นคู่ที่ตัดกันไม่ขาด แต่ว่าเป็นคู่ที่อาจจะมีการระหองระแหง มีปัญหากันบ้างนะคะ แต่ว่าก็ ก็ไม่ได้เลิกกันสักทีนะคะ ไพ่ The Devil ขึ้นนะคะ อดีตที่ผ่านมา ห้าเหรียญ พวกคุณมีความรักนะคะ มีแต่อยู่ด้วยกันมีแต่เสียงหัวเราะ มีแต่รอยยิ้มนะคะ ทำบรรยากาศให้ดี พวกคุณสร้างชอบที่จะสร้างบรรยากาศอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข คือ คิดว่าอยู่ด้วยกัน แล้วควรจะทำเวลาให้มันมีค่า นะคะ ก็คือรักกันให้ให้มากๆ อ่า สร้างเสียงหัวเราะ สร้างเสียงรอยยิ้มให้แก่กันนะคะ เดี๋ยวขอไพ่ขยายห้าเหรียญนะคะ ความรักที่มั่นคงนะคะ ความรักที่ก้าวไปข้างหน้า แต่ดูเหมือนจะมีปัญหานะคะ สิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น ไพ่แปดดาบ คุณเฝ้าวิงวอนอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าขอพรเรื่องอะไรนะคะ ขอไพ่ขยายแปดดาบ ขอไพ่ขยายไพ่แปดดาบ The Magician คุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณกลับมา คืนดีกัน กลับมาดีกันอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ปัญหาจะใหญ่หลวงแค่ไหนนะคะ คุณก็ไม่ท้อนะคะ เพราะเป้าหมายของคุณ คือ การได้อยู่ด้วยกัน การได้พูดคุยกัน การได้เจอกัน การได้เห็นหน้าซึ่งกันและกัน การที่มีกันและกันอยู่ในชีวิตนะคะ มันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะคะ คุณเฝ้าขอพรจากกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพื่อให้คู่ของคุณเป็น เอ่อ เป็นคู่ที่มีความสุขนะคะ เป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันทุกวันเห็นหน้ากันทุกวัน นะคะ คุณทำทุกอย่างทุกวิถีทาง The Magician ไพ่อนาคตนะคะ ไพ่สิบดาบ ถามว่ารักไหม มีความโรแมนติกกันไหม รักโรแมนติก แต่เป็นสิบดาบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคืออะไรนะคะ น้ำผึ้งอาบยาพิษไหมนะคะ หรือว่าหมายความว่าอะไรนะคะ สิบดาบ หนึ่งถ้วย <laughs> ขออภัยนะคะ หนึ่ง อ่า หนึ่งไม้เท้านะคะ เหมือนการรอคอย นะคะ รอคอยใครคนใดคนหนึ่งนะคะ คนที่ทำทุกอย่างเพื่อคุณ คนที่พร้อมทำทุกอย่างเพื่อคุณ คนที่จะมีความมั่นคงในเรื่องของความรักให้แก่กันนะคะ สี่ไม้เท้าเป็นไพ่ของ ความรักที่มั่นคง ไพ่ของการแต่งงาน ไพ่ของการเฉลิมฉลองนะคะ หรือไม่ก็ เขาอาจจะมีเหตุจำเป็นที่ต้องห่างไกลคุณก็ได้นะคะ อาจจะไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือว่ากลับบ้าน หรือว่าไปทำธุระนะคะ แต่คุณนะคะ ก็รอคอยเขากลับมานะคะ เพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันเคียงข้างครองคู่กันอย่างมีความสุขนะคะ ถ้าในหน้าไพ่ก็เปรียบเสมือนว่า อ่า เป็นนักรบแล้วก็ออกศึกนะคะ และสุดท้ายเขาก็เสร็จศึก มาแล้วก็ มาแต่งงานนะคะ นี่คือความหมายของหน้าไพ่นะคะ ปัญหาและแนวทางแก้ไข เจ็ดถ้วย ปัญหาและแนวทางแก้ไขก็คือให้แสดงออก ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้แสดงออกถึงความจริงใจต่อกันนะคะ เปิดเผยตัวตนของกันและกันนะคะ สิบไม้เท้า ราชินีไม้เท้า ราชินีถ้วย แต่ที่สำคัญไพ่บอกว่าให้รักตัวเองนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ เอ่อ อยู่ห่างไกลกัน ก็ขอให้เชื่อมสัมพันธ์ด้วยการอาจจะติดต่อสื่อสาร หรือไม่ก็เดินทางไปหาไปเจอกันบ้างนะคะ อิทธิพลรอบข้าง อิทธิพลรอบข้างหนึ่งถ้วย พวกคุณมีความรักเต็มเปี่ยมมอบให้แก่กันนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ คุณมีความรัก ให้เขาจนล้นใจเลยนะคะ ประตูแห่งความรัก แล้วก็ความหวังเดอะสตาร์ที่จะได้อยู่ครองคู่เคียงข้างกัน นะคะ ไปจนแก่จนเฒ่านะคะ ความคิดภายในใจของคุณ The World ความคิดภายในใจของคุณก็คล้ายๆที่พูดมาเมื่อกี้นะคะ คุณคาดหวังที่จะมีครอบครัวที่ดีนะคะ พ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันนะคะ เป้าหมายเดียวกันนะคะ คือความเป็นครอบครัว คือการเป็นพ่อเป็นแม่ แล้วก็มีลูกที่น่ารักนะคะ ดูแล ลูกที่น่ารักด้วยกันนะคะ มีปัญหาหนักหนาแค่ไหนนะคะ พวกคุณ ร่วมกันต่อสู้นะคะ ร่วมกันฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคนะคะ ไม่ปล่อยมือกันนะคะ คุณหวังไว้แบบนั้นนะคะ ไพ่สรุปนะคะ แปดเหรียญ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ สามารถที่จะดำเนินไปได้นะคะ แปดเหรียญก็คือการดำเนินไปได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ขอแค่ก็คือให้หาเวลาไปพักผ่อนไปเจอกันบ้างนะคะ เพื่อเติมเต็มเพื่อ เอ่อ ทำความรู้จักนะคะ เพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอไพ่ขยายไพ่แปดเหรียญนะคะ สี่ดาบ ราชินีดาบ Page of Wands ไพ่ดาบมาสามใบเลยมาหมดเลยนะคะ หกถ้วย ถ้าสำหรับใครนะคะ ถ้าคุณนะคะ มีปัญหาแล้วคุณทำใจได้แล้ว นะคะ และเขาถ้ามีปัญหากัน ถ้า เอ่อ เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร หยุดเหมือนเหมือนหยุดกันสักพัก ห่างกันสักพัก พวกคุณจะได้กลับมา คุยกันเจอกันมาติดต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ความรักของพวกคุณดำเนินไปได้ด้วยดีเลยนะคะ รักกันเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ ขอไพ่นางฟ้านะคะ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอยากแนะนำอะไร Healing and uh, Healing Family Issue นะคะ ขอให้ ครอบครัวได้เยียวยาคุณนะคะ ขอให้เรียนรู้ที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ เหมือนไพ่ The Hierophant ถ้ามีปัญหาอะไรขอให้คุยกันนะคะ อันไหนที่พอให้อภัยได้ก็ให้อภัยนะคะ เพื่อความรักที่ดีนะคะ ประคับประคองนะคะ Codependency การยึดติดมากเกินไปนะคะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหาได้นะคะ การยึดติดกับคนคนหนึ่งมากเกินไป มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาได้นะคะ ฉะนั้นนะคะ ขอให้ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ เห็นคุณค่าตัวเอง รักตัวเองนะคะ ถ้าสำหรับ ถ้าใครที่ห่างไกลกัน ยังไงก็ขอให้ระมัด มันระมัดระวังในเรื่องของจิตใจ มีความมั่นคงต่อกันนะคะ ได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ต่างคนต่างทำงานนะคะ ว่างก็เจอกันแบบนี้ก็ได้นะคะ Calling in your soulmate คุณสามารถที่จะอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้คุณ ได้เจอเนื้อคู่ ได้เจอรักแท้นะคะ ได้เจอรักที่ดี รักที่จริงใจ รักที่ซื่อสัตย์ ได้เจอคู่แท้ของคุณนะคะ คุณสามารถที่จะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ ชาวราศีกุมนะคะ สรุปนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหานะคะ พวกคุณยังไงก็จะได้กลับมาคุยกันเคลียร์ใจกันเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณมุ่งหวังของก็คือความรักความเป็นครอบครัว ความ มีเป้าหมายเดียวกันนะคะ ถึงจะมีปัญหาอะไรนะคะ มันก็มีคนรอ รอเพื่อที่จะ มีความชัดเจนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็คือ อ่า มีความมั่นคงในความรักมากยิ่งขึ้น บางคนก็คือ อ่า ในเรื่องพูดคุยในเรื่องของการแต่งงานนะคะ ส่วนความรักของคุณไพ่สรุปนะคะ ไพ่แปดเหรียญ ความรักของพวกคุณนะคะ ยังสวยงามนะคะ ดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะ ยังไงขอให้ชาวราศีกุมภ์สมหวังในความรักนะคะ มีรักที่ดีรักที่จริงใจรักที่ซื่อสัตย์นะคะ อยู่ครองคู่เคียงข้างกันนะคะ จนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ดีๆให้ผู้อ่านด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ